9 สินค้าลอกเลียนแบบในจีนที่เหมือนจนยากจะจับได้ 1. ข้าว สำหรับการตรวจจับครั้งนี้พบจำนวนข้าวปลอมจำนวนกว่า 2.5 ตัน พร้อมแปะยี่ห้อ Best Tomato Rice ที่พบเห็นได้ตามร้านค้าต่างๆ และแวกอิกกาในจังหวัดลากอสประเทศไนจีเรีย โดยการผลิตข้าวสารปลอมนั้นมีกรรมวิธีผลิตขั้นตอนแรก โดยการนำฝรั่งมาบดแล้วนำมาผสมกับเรซินสังเคราะห์ เมื่อนำไปหุงจะมีลักษณะที่แข็งกว่าข้าวธรรมดา จะไม่เละหรือเหลวเมื่อหุง ซึ่งไม่มีประโยชน์ทางคุณค่าทางอาหารแต่อย่างใด 2. หูหมูปลอม การตรวจสอบจึงพบว่าหูหมูดังกล่าวเป็นของปลอมทำจากโปรตีนวุ้น ซึ่งเหลือจากอุตสาหกรรมผลิตเครื่องหนังผสมกับสารโซเดียมโอลีเอตเพื่อแต่งกลิ่น และหากบริโภคเป็นจำนวนมากจะเป็นอันตรายต่อตับและหัวใจ 3. เปลี่ยนเนื้อหมูเป็นเนื้อวัว งานระบุว่าสารดังกล่าวนี้ไม่มีการเปิดเผยส่วนประกอบแต่อย่างใด แต่มันมีคุณสมบัติเปลี่ยนเนื้อหมูเป็นเนื้อวัวได้ ร้านอาหารจะผสมสารดังกล่าวร่วมกันกับสารแต่งกลิ่นและรสชาติ แล้วนำมาหมักเนื้อหมูทิ้งไว้ในระยะเวลาเพียง 90 นาที จากนั้นเนื้อหมูก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเนื้อวัว โดยมีลักษณะเหมือนเนื้อวัวทุกประการ ทั้งรสชาติ ความเหนียว สี และกลิ่น ด้านแพทย์ได้ออกมาเตือนว่าสารเปลี่ยนเนื้อหมูให้เป็นเนื้อวัวนี้เป็นสารอันตราย หากบริโภคอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดการสะสมในร่างกาย และเป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆตามมาในระยะยาว เช่น โรคมะเร็งและกล้ามเนื้อพิการเป็นต้น 4. สาหร่ายปลอม สาหร่ายดังกล่าวมีลักษณะเป็นแผ่นกลมสีดำผลิตจากประเทศจีน มีกลิ่นและสีเหมือนสาหร่ายทั่วไป จำหน่ายห่อละ 20 บาท เมื่อนำมาแช่ในน้ำพบว่าสีดำจะเริ่มจาง และเมื่อนำมาคลี่ดูก็จะพบว่ามีลักษณะคล้ายพลาสติก แต่จะไม่เหนียวเท่ากับพลาสติก ผิวของสาหร่ายมีลักษณะเรียบกว่าสาหร่ายทั่วไป สถานที่ผลิตมาจากเมืองเซี่ยงไฮ้ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน มีเครื่องหมาย ISO 9001 รับ 5. ไข่ เคสนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมการปลอมแปลงอาหารระดับโลก มองเผินๆเรียกว่าแทบจะแยกกันไม่ออกถึงขนาดมีโรงเรียนสอนกันเลยทีเดียว โดยคิดค่าสอนทำไข่เลียนแบบนี้ในราคาคอร์สละ 150-800 เหรียญฮ่องกง และยังมีการผลิตเป็น VCD วิธีการทำออกมาจำหน่ายอีกต่างหาก โดยเปลือกของไข่นั้นทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนตที่ใช้ในอุตสาหกรรมกระดาษและพลาสติก ส่วนไข่แดงและไข่ขาวนั้นทำจากโซเดียมแอลจิเนต สารส้ม เจลาติน แคลเซียมคลอไรด์และน้ำ แต่งสีสักอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จ แฝงตัวเข้าไปทำข่าวในโรงงานผลิตซอส ชื่อฮงชุย ตั้งอยู่ที่มณฑลหูเป่ย วิธีการของเขาก็คือไปเก็บเส้นผมมาจากที่ต่างๆ เช่น ร้านตัดผม ถังขยะ โรงพยาบาล เมื่อได้เส้นผมมาแล้วก็ทำความสะอาดเส้นผม ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ และนำน้ำเชื่อมกรดอะมิโนเพื่อไปหมักทำซอสต่อไป 7. หมูปลอม ในปี 2011 หญิงรายนี้ได้ซื้อเนื้อหมู 1 กิโลกรัมจากตลาดสดอย่างเก่า แต่เมื่อนำเนื้อหมูกลับไปที่บ้าน เธอก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าเนื้อหมูที่ซื้อมาเรืองแสงสีฟ้าสดใสออกมา เช่นเดียวกับชาวบ้านรายอื่น ที่ซื้อเนื้อหมูจากตลาดชองชาไป ก็พบว่าเนื้อหมูที่ซื้อมาเรืองแสงเช่นเดียวกัน กรมอนามัยจึงเข้ามาดำเนินการตรวจสอบเนื้อหมูทั้งหมดจนพบความจริงที่ว่าสาเหตุที่เนื้อหมูเรืองแสงเป็นเพราะเนื้อหมูพวกนี้มีจุลินทรีย์ชนิดเรืองแสงเป็นส่วนผสมนั่นเอง 8. วอลนัทปลอม เว็บไซต์ sianghaiyiz.com รายงานว่า พบลูกวอลนัทที่วางขายตามท้องตลาดจีนส่วนใหญ่ถูกกระเทาะเอาเนื้อในออก แต่เอาหินเข้าไปใส่แทน ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติในท้องตลาด 9. ซาลาเปา อาหารจีนเลื่องชื่อซาลาเปาไส้หมูสับร้อนๆที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันมานานหลายปีในประเทศจีน ก็มีการพิสูจน์พบแล้วว่าผู้ผลิตหลายรายใช้กระดาษแข็งยัดเข้าไปแทนเนื้อหมู แล้วก็เอาไปนึ่ง แต่ก่อนที่จะยัดลงไปต้องเอาโซดาไฟมากัดกระดาษแข็งให้นุ่มเสียก่อน จากนั้นก็นำกระดาษแข็งไปแช่หมู เพื่อให้มีกลิ่นแบบหมูนั่นเอง